สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมสำหรับคนขี้เบื่อนะสำหรับใครที่เบื่อง่ายเล่นเกมอะไรก็เบื่อไปหมดก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะ ซึ่งอาจจะมีเพื่อนหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเนี่ยโหลดมาเล่นแป๊บเดียวก็เบื่อแล้วลบแล้วอะไรเงี้ยก็เกมในคลิปนี้แล้วก็ผมโปรเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกสำหรับคนขี้เบื่อเลยไม่ได้เกมน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนก็สามารถดูชื่อเกมหรือว่าการดาวน์โหลดต่างๆนะคือในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ จะปักหมุดเอาไว้ให้ก็ผม ก่อนที่ไปดูเกมเนี่ยคือเราจะพูดคุยกันสั้นนะสำหรับใครติดตามในช่วงของเกมสำหรับคนที่เบื่ออยู่แล้วนะจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนเนี่ยรู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่ารู้สึกว่าไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลยก็สามารถแวะมาหาเราได้เลยนะ เราจะอยู่ตรงนี้แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่แล้วนะเพราะงั้นมันอาจจะแทนกันไม่ได้มันอาจจะแทนใครไม่ได้หรือมันอาจจะแทนใครสักคนที่คุณต้องการไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยก็มีเราตรงนี้ที่คอยเป็นกำลังใจให้คุณนะเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวก็สามารถแวะมาหาเราได้ครับผม ซึ่งไม่เป็นไรนะคือเราจะคอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะคอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่แล้วเพราะงั้นมาหาเราได้ตลอดเลยนะ ขอบคุณมากๆแล้วครับผม โอเคพูดคุยสั้นๆเท่านี้นะสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่สิบ Trail Out ก็ผมสำหรับใครที่ชอบเกมในแข่งรถอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมถ้าบอกว่าเนี่ยเบื่อเกมแข่งรถเดิมๆแล้วก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมเนี่ยคือจะแปลกแหวกแนวมากเลยนะเป็นเกมแข่งรถที่มันอลังการการสร้างมากๆแล้วก็ผมซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้เราจะมีเวอร์ชันบนมือถือแล้วนะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เบื่ออะไรง่ายๆก็นี่นะครับผมซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ชนรถกับคนอื่นหรือว่าต่อสู้กับคนอื่นได้มากมายแล้วก็ผมเป็นเกมของมันดูเดือดมากๆเลย ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือภาพสวยมากเลยนะ ซึ่งแน่นอนจะมีรถหลายๆคันให้เราเลือกใช้ด้วยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมคือรถที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่ด้วยครับผมเป็นเกมที่อลังการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้น่าเล่นมากแล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ เก้า Delivery Food Sim Japan Osaka ครับผมสำหรับใครไม่ได้อยากได้เกมชิวๆมากกว่าก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมนี่คือสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นก็นี่แล้วก็ผมลองดูเกมนี้ได้เพราะในเกมนี่คือเราจะได้ไปเปิดหูเปิดตาในประเทศญี่ปุ่นแล้วครับผม ซึ่งภายในเกมนี่คือเราจะได้รับบทบาทเป็นคนส่งอาหารครับผมไม่ว่าจะเดินวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานต่างๆคือเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเราเนี่ยส่งอาหารให้ถึงที่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเกมที่น่าสนใจมากแล้วก็ผมสำหรับใครชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วก็อยากไปสำรวจเมืองก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ แปด Blade of God ก็ผมมาเกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดกันบ้างนะ ซึ่งสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมมาต่อสู้มากกว่าก็นี่แล้วครับผม ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ผจญภัยแล้วก็ต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ มากมายแล้วครับผม ซึ่งในเกมก็คือจะเต็มไปด้วยเหล่าบอสแล้วก็เหล่ามอนสเตอร์ต่างๆมากมายให้เราได้ต่อสู้นะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถพัฒนาตัวละครของเราได้จะมี skill ที่อลังการสร้างให้เราเลือกใช้ด้วยอาวุธเนี่ยคือเราสามารถอัปเกรดได้ครับผมภายในเกมเนี่ยคือภาพสวยจันพอสมควรนะสำหรับใครอยากได้เกมมาต่อสู้มันๆก็หนีแล้วก็ผมคือเราสามารถเล่นตอนว่างได้ ต้องบอกว่าเกมนี่คือจะมีหลากหลายด่านจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครชอบในเกมมาต่อสู้อยู่แล้วก็นี่เลยต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมที่สำคัญในเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมได้เหมือนกันนะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมติดเครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่ เจ็ด Zombie Frontier โฟร์ ครับผมสำหรับใครบอกเนี่ยโอ้อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดจากฝูงประดิษฐ์ซอมบี้มากกว่ากันนี่แล้วครับผมซึ่งนี่เป็นเกมที่มันดุเดือดมากๆเหมือนกันนะ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงประดิษฐ์ซอมบี้อยู่แล้วก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี่คือจะมีอาวุธเนี่ยคือเยอะมากๆครับผม แต่ต้องบอกกันว่าไม่ได้มีเยอะแค่อาวุธอย่างเดียวนะคือเหล่าประดิษฐ์ซอมบี้เนี่ยก็คือมามากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้กับเหล่าประดิษฐ์ซอมบี้ก็นี่เลย จะมีรูปแบบต่อสู้หรือว่าจะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมที่มันอลังการสร้างมากๆแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเสียเด็กเล่นนะน่าเล่นมากๆแล้วก็ผมมันจะจ้ามากๆในเกมนี้ เกมอันดับที่ หก Tom and Jerry Chase ก็ผมนี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมมาหาเกมหนึ่งก็ผมสำหรับใครบอกเนี่ยจะได้เกมในไล่จับก็นี่เลยนะ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบ Tom and Jerry อยู่แล้วก็นี่แล้วผมตัวละครจากการ์ตูนเรื่องนี้คือมาเยอะมากๆเลยนะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยเป็นเกมที่จัดจ้านมากๆเลยต้องบอกว่าเกมแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครชอบในเกมราคาหรือว่าเกมในไล่จับก็นี่แล้วก็ผมเกมนี่คือภาพค่อนข้างสวยแล้วก็มีระบบเครื่องมากเลยลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนก็ผม เกมอันดับที่ ห้า โชจูซิตี้ ทรี ดี ก็ผมสำหรับใครเนี่ยโอ้เหงาเหลือเกินเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยเป็นคนที่เบื่องานแต่ก็เหงาด้วยก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมมันคือนั่นเร็วมากเลยถือติดเครื่องเอาไว้ได้ก็ผมสำหรับใครเป็นคนขี้เหงานะสำหรับใครเป็นคนที่เบื่อเนี่ยคือติดเครื่องไว้ได้เลยเพราะในเกมนี่คือเราจะได้ผจญภัยหรือว่าใช้ชีวิตในโรงเรียนหรือว่าอะไรต่างๆมากมายในเกมนี้เราจะได้ออกเดทหรือว่าเล่นลูกเล่นต่างๆมากมายแล้วก็ผมจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในโรงเรียนหรือว่าสมบทบาทเป็นนักเรียนเราสามารถทำได้ในเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยก็ผมเป็นเกมที่เราสามารถพูดคุยกับ เอ็น พี ซี เราภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมจะมีไม่ได้เกมให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมผสมบทบาทก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือเราสามารถใช้ชีวิตในโรงเรียนได้ที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่สี่ Samurai Jack ครับผมสำหรับใครที่เป็นสาวกของ Samurai Jack อยู่แล้วก็นี่แล้วผมมาเป็นเกมแล้วนะซึ่งบอกว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่มันดูเดือดมากแล้วก็ผมภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครจาก Samurai Jack เนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันแล้วก็จะมี skill ให้เราเลือกใช้ด้วยครับผมเป็นเกมที่อลังการสร้างมากๆเลยภายในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้รับผจญภัยต่างๆมากมายแล้วครับผมที่สำคัญในเกมนี้คือต้องบอกกันว่าเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบ Samurai Jack หรือว่าอยากได้เกมมาต่อสู้กันนี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่อลังการสร้างมากเลยภายในเกมคือเราจะได้ต่อสู้แบบมันดุเดือดมากเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยครับผมไม่ต้องเสียเน็ตก็เล่นได้นะภาพสวยจ้ามากเลยเกมนี้ เกมอันดับที่ สาม เอ แอล ที City ทรี ดี Open World Game ซึ่งผมสำหรับใครบอกว่านี่จะได้เกมแนวแบบแนว จี ที เอ มากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นเกมออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ อันดับแรกคือต้องบอกกันว่าเกมเนี่ยเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วยครับผมซึ่งแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ครับผมและเราสามารถคุยกับคนเล่นคนอื่นได้เลยนะ ผ่านการเปิดไมค์คุยกันอย่างนี้ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากครับผม map เนี่ยกว้างใหญ่มากเลยเพราะเป็นเกมแนว open world ด้วยนะซึ่งภายในเกมคือเราเข้าไปในเกมคือเราจะได้เจอกับเพื่อนคนอื่นเลยครับผมถ้ามีคนเล่นอะไรเงี้ยนะซึ่งเราสามารถเสกรถออกมาได้ด้วยเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วครับผมสำหรับใครชอบในเกม จี ที เอ ที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่แล้วผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเข้าไปคุยกับคนอื่นก็ได้ครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากเลยสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อในเล่นนะภาพสวยพอสมควรก็ผมติดเครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่สอง Dumb Ways to Climb ก็ผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยเป็นคนขี้เบื่อมากไม่อยากทำอะไรยุ่งยากหรือไม่อยากซับซ้อนอะไรมากก็นี่เลยครับผมซึ่งอันดับแรกในเกมนี่คือจะไม่กวนใจเพื่อนในเรื่องอินเทอร์เน็ตแน่นอนนะเพราะว่าเกมนี่เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องเสียเน็ตก็เล่นได้นะซึ่งในเกมนี่คืออารมณ์ไปคล้ายเกมในเก็บสถิติอะไรเงี้ยคือเราจะได้ปีนไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้าตกขึ้นมาก็ต้องเริ่มต้นใหม่ครับผมซึ่งเท่าที่เล่นมาคือจะไม่มีการตายเราจะไม่มีการ save อะไรด้วยนะครับลงมาคือตกเลยครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นพอสมควรนะสำหรับผมเนี่ยอืมเป็นคนเป็นคนขี้เบื่อก็จริงนะแต่ในเกมจะหัวร้อนแท้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมและเกมสถิติก็นี่นะครับผมคือเราสามารถเล่นตอนว่างได้นะอย่างที่บอกว่าผมเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นมากเลยเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตก็เล่นได้นะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเกมนี่คือไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้นะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตก็เล่นได้ก็ผมติดเครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่หนึ่ง Cyber War Cyberpunk Reborn ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้หรือว่าจะได้เกมแนวที่ภาพสุดจ้านแล้วก็ skill อลังการสร้างก็นี่เลยนะ ซึ่งเราบอกว่าอันดับแรกในเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะมากๆให้เราเลือกเล่นนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะใช้อาวุธแตกต่างกันไปครับผมแล้วจะมี skill ที่อลังการสร้างมากด้วยครับผม ซึ่งถ้าชอบตัวละครตัวไหนก็สามารถหาได้เลยนะในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าจะมีภารกิจหลายๆอย่างให้เราได้ทำด้วยนะคือหลักๆคือเราต้องต่อสู้อยู่แล้วครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวต่อสู้ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลยครับผมต้องบอกว่า skill เนี่ยคืออลังการสร้างมากจริงในเกมนี้คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆมากมายแล้วครับผมจะมีอะไรให้เราทำเดี๋ยวก็เยอะมากๆเลยนะตัวเล่นของเกมนี่คือน่าสนใจมากแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะน่าเล่นมากๆเลยเกมนี้ โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วมันอยากได้เกมอะไรแนวไหนอะไรอย่างงี้ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยคือถ้าอยากหาเกมเล่นเพิ่มก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะ จะมีเกมนั้นเล่นอีกเพียบจะมีอีกหลากหลายแนวแล้วก็ผมเราให้เพื่อนๆเข้าไปดูนะสำหรับคลิปนี้เจอกันหน้าครับผมจุ๊บเกมเอาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลย แล้วเจอคลิปหน้านะ ขอบคุณมากๆแล้วก็ผม